วิชาการต่อสู้ที่ใช้กันในช่วงสมัยสงครามเมื่อครั้งในอดีตที่มีเพียงแค่อาวุธที่เป็นคมดาบคมหอกเท่านั้นสมัยที่ยังไม่มีปืนกลปืนไฟใดๆทั้งสิ้นก็ย่อมมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และวิชาอาคมรวมทั้งเครื่องรางของขลังมาเกี่ยวข้องด้วยเสมอทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นผู้คนเผ่าพันธุ์ไหนๆเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวและเป็นขวัญกำลังใจไม่หวั่นไหวหวาดกลัวใดๆต่อหน้าอริศัตรูนอกเหนือจากวิชาหมัดมวยที่ใช้ต่อสู้และเข่นฆ่าศัตรูได้โดยมือเปล่าๆก็ยังมีวิชาอาคมอีกอย่างที่ใช้เพื่อให้เพิ่มพูนพลังมือเท้าเปล่าๆให้มีพลังเหมือนดั่งพญาช้างสารผิดมนุษย์มนาทั่วๆไปสามารถจะคว่ำศัตรูได้ด้วยเพียงแค่หมัดเดียวเด็ดขาดขนาดว่าหมดโอกาสจะลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกเลยอีกทั้งยังแข็งแกร่งดังมีร่างกายเป็นเหล็กเป็นไหลก็ไม่ปาน ที่มักจะเรียกกันว่าอาคมหมัดเฟี้ยงควายหากบวกเข้าไปด้วยแม่ไม้มวยโบราณที่มีอยู่แล้วด้วยก็ยากยิ่งจะหาผู้ใดมาเปรียบปรานหรือต่อกรได้ง่ายๆเป็นวิชาที่มักจะสืบทอดมาต่อๆกับผู้ที่ใกล้ชิดเท่านั้นไอ้สิงห์ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่สืบทอดวิชาหมัดเฟี้ยงควายมาจากผู้เป็นพ่อที่เป็นวิชาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ทวดใช้ในการศึกสงครามในอดีตไม่เคยถ่ายทอดให้กับใครทั้งสิ้นเพราะเกรงว่าจะนำเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือไม่ถูกไม่ควร เพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นทำให้ผู้ที่ถูกชกตายได้ด้วยหมัดเดียวแม้ว่าช่วงสมัยที่ปู่ทวดอยู่ในช่วงที่ลบลาฆ่าฟัน จะมีลูกน้องติดสอยห้อยตามเป็นขบวนมากมายก็ตามเพราะว่าวิชาอาคมกำปั้นหมัดเฟี้ยงควายนั้นได้รับการถ่ายทอดมาจากพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้ให้กับชาวบ้าน ไว้ในการศึกสงครามโดยเฉพาะรวมทั้งวิชาอาคมต่างๆหรือแม้แต่เครื่องรางคงกระพันหนังเหนียวแต่ว่าวิชาอาคมกำปั้นหมัดเฟี้ยงควายมีเพียงแค่ปู่ทวดของไอ้สิงห์เท่านั้นที่ได้รับการถ่ายทอดเพราะพระท่านคงจะเล็งเห็นแล้วว่าคงจะสามารถรักษาวิชานี้เอาไว้ได้และเป็นผู้ที่มีฝีมือทั้งเชิงดาบและเชิงหมัดมวยมากคนหนึ่งในสมัยนั้น อีกสิ่งที่ท่านได้กำชับไว้อย่างเด็ดขาดก็คือห้ามถ่ายทอดให้กับผู้อื่นไม่ว่าใครทั้งสิ้น นอกเหนือจากลูกหลานของตนเองเท่านั้น แต่เหมือนว่ามันจะถึงคราวที่วิชานี้จะมาสิ้นสุดเพียงแค่รุ่นของไอ้สิงห์ซึ่งเป็นรุ่นหลานในขณะที่บ้านเมืองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากแล้วของดีเมื่ออยู่กับคนพาลก็ย่อมสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าผู้อื่นเพราะไอ้สิงห์นั้นเป็นคนที่มีนิสัยสัมมาเลเทเมามีเรื่องมีราวไปทั่วสร้างความเอื่อมละอาให้กับผู้เป็นพ่อแม่หรือแม้แต่ญาติญาติเป็นอย่างมากเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีลูกหลานหรือว่าทายาทรุ่นไหนๆที่มีนิสัยเกเรแบบนั้น น่าอับอายที่เคยมีบรรพบุรุษเป็นถึงนักรบผู้กล้าในอดีตใครต่อใครให้ความนับหน้าถือตามาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแถมยังไม่เคยคิดจะช่วยพ่อแม่ทำมาหากินแต่อย่างใด ซึ่งอันที่จริงไอ้สิงห์ก็เป็นเพียงแค่ลูกหลานที่เป็นชายเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เหลือก็ล้วนแต่เป็นหญิงที่ไม่สามารถจะสืบทอดวิชาอาคมนี้ได้ นิสัยความเกเรและหมัดหนักของไอ้สิงห์ มีชื่อเสียงดังไกลออกไปจนทั่วหลายหมู่บ้านในละแวกนั้นมีหลายรายที่เคยโดนกำปั้นของไอ้สิงห์เข้าไป ถึงกับหลับไปสามวันสามคืนหรือไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยก็มีจนไม่มีใครกล้าจะไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าตอแยด้วยพอรู้จักนิสัยอันธพาลของไอ้สิงห์เป็นอย่างดี เล่าลือกันถึงว่าไอ้สิงห์สามารถจะล้มวัวล้มควายได้ด้วยเพียงหมัดเดียวเท่านั้น มีงานที่ต้องล้มวัวล้มควายไม่ว่าจะเป็นที่หมู่บ้านไหนๆ มักจะมีชาวบ้านอยากจะเห็นกันด้วยตาของตนเอง ถึงพลังกำปั้นหมัดเฟี้ยงควายของไอ้สิงห์และทุกครั้งไอ้สิงห์ก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแม้แต่ครั้งเดียวจนต่อมาเมื่อคราวหนึ่ง มีชายวัยกลางคนรุ่นๆราวสักสี่สิบต้นๆก็คือตายัน มาอาศัยอยู่กับญาติญาติซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกับไอ้สิงห์ที่ก่อนหน้านั้นไปอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยายมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆพอเมียตายด้วยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและลูกเต้าก็ไม่ได้มีสืบสกุลมาด้วยกัน ก็เลยรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนกับไร้ญาติขาดมิตรเพราะที่นั่นไม่ใช่บ้านเกิดของตนเอง ซึ่งที่หมู่บ้านนี้ก็ยังมีพี่น้องอยู่อีกหลายคนพอให้พึ่งพาอาศัยกันได้ ด้วยนิสัยที่ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาวซ้ำแต่ยันกลับเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งช่วยการช่วยงานญาติพี่น้องทำไร่ทำนาไม่เคยว่างเว้น แม้ว่าจะเป็นคนที่ชอบดื่มหนักแต่ก็ไม่เคยวุ่นวายมีเรื่องมีราวกับใครทั้งสิ้น เงินทองที่เอาไปซื้อเหล้ายาดื่มก็เป็นเงินทองที่แกสะสมมากับเมียที่แทบจะไม่เคยได้ใช้จ่ายเพราะว่าไม่มีลูกหลานนั่นเองซึ่งก็นับได้ว่าตายันแกเป็นคนที่มีอันจะกินคนหนึ่งเลยทีเดียวและแถมว่ายังเป็นที่พึ่งพาให้กับญาติญาติพี่น้องที่มีความเดือดร้อนได้ซะอีก พี่น้องและญาติญาติก็เลยได้แบ่งที่ให้ปลูกเรือนชานอาศัยอยู่หลังหนึ่งที่หัวนาติดกับท้ายหมู่บ้านเพราะต่างก็มีที่ดินรวมๆกันเป็นผืนใหญ่ก็เลยได้ซื้อเอาควายมาเลี้ยงห้าตัวรวมๆกับญาติญาติที่เลี้ยงไว้อยู่ก่อนแล้วกลายเป็นฝูงใหญ่ๆจะได้มีอะไรให้ทำยามว่างจากไร่นาของญาติญาติซึ่งตายันก็จะเป็นคนเฝ้าฝูงวัวควายอยู่ที่หัวนานั่นเอง ไอ้สิงห์เมื่อเคยมีเรื่องมีราวไม่มีใครอยากจะยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะไม่มีใครอยากจะเจ็บตัวเพราะรู้กิตติศัพท์ของมันเป็นอย่างดี และไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ นอกจากไอ้สิงห์จะเป็นคนที่มีวิชามวยและอาคมหมัดเฟี้ยงควายแล้วมันก็ยังหนังเหนียวซึ่งอย่าหวังว่าจะได้ทำอะไรกับมันได้ง่ายๆเมื่อไม่รู้ว่าจะไประบายอารมณ์กับใคร มันก็ไประบายเอากับวัวควายของชาวบ้านแทนช่วงที่ไม่มีงานการที่ไหนให้มันไปโชว์กำปั้นล้มวัวล้มควายให้ใครดูอีกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปหลายรายแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ จนเมื่อครั้งที่เดินผ่านไปที่ท้ายหมู่บ้านบริเวณหัวนาที่ตายันอาศัยอยู่เห็นวัวควายหากินอยู่เป็นฝูงใหญ่ก็เลยใช้กำปั้นระบายชกเข้าไปสุดแรงที่กลางกระบาลของควายตัวหนึ่งจนควายตัวนั้นร้องเสียงลั่นก่อนจะฟุบลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นตายันที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ในเรือนของตนได้ยินเข้าก็รีบออกมาดู เห็นควายของตนลงไปนอนฟุบอยู่กับพื้นแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่ต่อหน้าของไอ้สิงห์เด็กหนุ่มที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันตายันได้ยินชื่อของไอ้สิงห์มาพอสมควรถึงได้รู้ว่าคงจะเป็นฝีมือของมันแน่เดินดิ่งลงจากเรือนปรีเข้าไปหาไอ้สิงห์ที่เห็นทำท่ายืนท้าทายอยู่ ตาขี้เมาที่ไอ้สิงห์มันเคยเห็นอยู่บ่อยๆตอนไปซื้อเหล้าในหมู่บ้านเพียงแค่ยกเท้ายันก็คงจะหงายท้องหงายไส้ปลิวไปตามฝ่าเท้าแล้วพอตายันเข้ามาเกือบจะถึงตัวเท้าของไอ้สิงห์ก็ไหวเท่าความคิดยกขึ้นหมายจะถีบเข้าที่ใบหน้าแต่กลับช้ากว่าตายันที่แม้ว่าจะอายุมากกว่าแถมยังดูอาการจะเมาไม้จากเหล้าซะด้วยกลับจับเอาเท้าของไอ้สิงห์ยกขึ้นแล้วก็เทจนไอ้สิงห์ถึงกับหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืน วิชามวยที่เหนือกว่าใครไม่เคยถูกใครกระทำจนเสียท่าแบบนี้ ลุกพรวดพลาดขึ้นมาได้ก็เขวี้ยงหมัดเข้าใส่ตายันด้วยความโมโหกะว่าจะเอาให้ถึงตายคามือเพียงแค่หมัดเดียวแต่ดูเหมือนว่าตายันเองแกก็เป็นมวยเช่นเดียวกันแค่ใช้เหลี่ยมหลบเลี่ยงเพียงนิดหน่อยหมัดเฟี้ยงควายของไอ้สิงห์ก็ไม่มีพิษสงอะไรแล้วไม่เพียงแค่หลบแกก็ยังใช้ศอกยักเข้าไปที่ปลายคางของไอ้สิงห์เสียงดังปอกสุดหวบลงไปกองกับพื้น มันลุกขึ้นมาเซไปเซมาร้องลั่นด้วยความโมโหเพราะไม่เคยมีใครหน้าไหนจะมาทำอะไรกับมันแบบนี้ได้ ยิ่งเจ็บก็ยิ่งเหมือนหมาบ้าเพราะด้วยสันดานอันธพาลของมัน แต่ยันก็พอจะรู้ว่าไอ้สิงห์คงจะไม่ยอมเลิกลาง่ายๆแน่ ตั้งหลักได้มันก็ตั้งการ์ดมวยหาจังหวะจะพุ่งเข้าใส่ตายัน คงจะรู้แล้วว่าเจอกับคนที่เป็นมวยเหมือนกันจะเป็นยังไง และอาคมหมัดเฟี้ยงควายที่มีก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย แถมเชิงมวยของตายันแม้จะมีอายุมากกว่าแต่ดูยังไงก็เหนือกว่าไอ้สิงห์อยู่มากทีเดียวสามารถที่จะหลบเลี่ยงหมัดของไอ้สิงห์ได้อย่างคล่องแคล่วและแย็บสวนเข้าไปที่ใบหน้าอยู่หลายครั้งจนเลือดกำเดาเริ่มไหลออกมาจากจมูกแดงเถือกดวงตาและใบหน้าแดงก่ำโมโหส่งเสียงคำรามลั่น เหวี่ยงฟาดกำปั้นใส่ตายันไม่ยั้งไหลแม่ไม้เชิงมวยราวกับว่าคนบ้าชาวบ้านหลายคนที่ผ่านไปพบเห็นเหตุการณ์ต่างก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาไอ้สิงห์หมัดเฟี้ยงควายที่ไม่มีใครอยากจะไปต่อแยด้วยกลับมาถูกคนขี้เมารุ่นน้าอย่างตายันสั่งสอนเสียหมดสภาพใบหน้าบวมปูดจนดูไม่จืดแม้หนังเหนียวก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่เพียงแค่นั้นตายันยังจับแขนของไอ้สิงกระชากเข้ามาหาตัวสุดแรงแล้วก็หักแขนกลับไปทางด้านหลังสับเข้าไปด้วยศอกตรงข้อศอกของมันจนหักหัวไหล่ก็หลุดห้อยล่องแล่งร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดนั่งคุกเข่าหมดสภาพอยู่ตรงนั้นกำปั้นขวาหมัดเฟี้ยงควายคงจะไม่ได้ใช้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ไปตลอดกาลตายันไม่ได้มีวิชาอาคมใดๆเหมือนกับไอ้สิงใช้เพียงแค่แม่ไม้มวยที่เคยร่ำเรียนมาเท่านั้นที่ดูจะเหนือกว่าแม่ไม้มวยของไอ้สิงที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ทวดอยู่มากหรือไม่ไอ้สิงก็อาจจะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนักเมื่อเทียบกับสมัยที่ใช้วิชามวยเมื่อครั้งสงครามรุ่นปู่ทวดก็เป็นได้ เมื่อมาเจอคนที่เหนือกว่าก็ไม่ต่างอะไรกันกับนักมวยอันธพาลทั่วไป หลังจากที่ถูกตายันสั่งสอนไปคราวนั้น ไอ้สิงก็หมดสภาพเพราะแขนใช้การไม่ได้เหมือนเดิม อาคมหมัดเฟี้ยงควายก็ไม่เคยได้เอาไปใช้ที่ไหนได้อีก และไม่กล้าออกไปไหนมาไหนอีกนานเพราะสร้างอาลีเอาไว้มากมายหลายหมู่บ้านส่วนตายันแกก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายสุงสิงกับใครอยู่แล้วนอกเหนือจากพี่น้องและญาติๆของแกเองก็เลยไม่มีใครรู้เรื่องวิชามวยของแกแม้แต่คนเดียวเพราะญาติๆก็ไม่มีใครจะสนใจเรื่องนี้ด้วย